สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีนะครับผมฝนไม่ตกแดดออกนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาเด็กๆไปอาบน้ำนะครับผม ผักกูดนะครับก็อาบน้ำเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เลยจะนิ่งกว่าตัวอื่นๆนะครับ ส่วนเด็กอีก 2 คนเท็ดดี้กับคูเปอร์นะครับ น่าจะไม่ค่อยได้อาบน้ำก็เลยจะมีอาการตื่นๆนิดนึงนะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะอาบน้ำกับน้องยังไงบ้างนะครับ ก็ขั้นตอนที่1นะครับผมจับเด็กๆชโลมน้ำให้ทั่วครับผมเปิดน้ำอย่าเย็นมากอย่าร้อนมากนะครับ เอาเป็นอุณหภูมิห้องก็พอ แล้วก็ทำให้น้องตัวเปียกให้มากที่สุดครับผม หลังจากนั้นก็ขั้นตอนที่2นะครับนำแชมพูที่เป็นของสัตว์เลี้ยงนะครับผม แล้วก็นำแชมพูนะครับที่ผสมกับน้ำแล้ว ทาให้ทั่วครับผมขยี้ขยี้เกาๆคล้ายๆซักผ้าครับผมเหมือนอย่างนี้นะครับผม น้องผักกูดเนี่ยอาบน้ำค่อนข้างบ่อยทำให้รู้หน้าที่ครับว่าจะต้องทำยังไงยืนยังไงนะครับผม น้องจะนิ่งมาก อาบน้ำง่ายครับ ต้องเกาให้ทั่วนะครับผมตรงไหนที่น้องเหม็นๆนะครับตรงเช่นอวัยวะเพศน้องก้นน้องนะครับผมก็ทำความสะอาดตรงนั้นเยอะๆนะครับผมจะได้ไม่เหม็น แล้วก็ตัวนี้นะครับเท็ดดี้นะครับผมค่อนข้างจะซนนะฮะตอนอาบน้ำเนี่ยร้องวีดวีดวีดตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็มาถึงตัวเจ้าปัญหานะครับผมเจ้าคูเปอร์นะครับผมทั้งดิ้นทั้งกระโดดนะครับร้องเสียงดังตลอดเวลานะครับตอนอาบน้ำเพราะว่าน้องไม่ค่อยได้อาบน้ำนะครับแต่ก็ฝึกกันได้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการล้างแชมพูออกนะครับล้างให้ทั่วนะครับล้างให้สะอาดมากที่สุดนะครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะแพ้แชมพูได้ง่ายถ้าเกิดมีแชมพูหลงเหลืออยู่นะครับ จะทำให้น้องเนี่ยมีอาการแพ้แชมพูแล้วก็ขนร่วงได้นะครับผม ซึ่งปัญหาพวกนี้ก็แก้ง่ายง่ายๆนะครับหนึ่งคือการล้างแชมพูให้สะอาดนะครับแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับผม ก็ต่อมานะครับผมเป็นขั้นตอนการเช็ดเด็กๆให้แห้งนะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญมากพอๆกับการล้างแชมพูเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเช็ดไม่แห้งเนี่ย น้องจะเป็นผิวหนังอักเสบได้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีเชื้อราใต้ขนได้นะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังนะครับผมอย่าให้น้ำเข้าหูเด็กๆเป็นอันขาดนะครับทำให้น้องป่วยได้ง่ายมากครับผมแล้วก็อย่าให้น้ำเข้าจมูกเข้าปากนะครับผมข้อนี้ควรจะระมัดระวังเป็นอย่างที่สุดนะครับผม เวลาเป่าเนี่ยเป่าน้องนะครับด้วยลมอุ่นๆพอนะครับอย่าเป่าลมร้อน ดูนะครับพอเป่าให้แห้งเสร็จแล้วน้องก็จะฟูๆป่องๆแบบนี้นะครับผมน่ารักไหมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเด็กๆไว้ด้วยนะครับรอชมคลิปต่อไปได้เลย